รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้ แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส
เราจะ สืบสานรักษา และต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
โรงเรียนบ้านกองโค ตั้งอยู่เลขที่ 19 หมู่ 6 ตำบลคอรุม อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านกองโค เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มีนักเรียนทั้งหมด 107 คน มีข้าราชการครู 8 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน
โรงเรียนบ้านกองโค สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1ชุมชนบ้านกองโคเป็นชุมชนลาวเวียงที่มีวัฒนธรรมอันดีงามเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง มีวิถีชีวิตความพอเพียงตามแบบลาวเวียงของกองโค แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้วิถีชีวิตของคนในชุมชนบ้านกองโคเริ่มมีปัญหาเช่นการหย่าร้างยาเสพติดโรคร้ายต่างๆขยะมูลฝอยสภาพแวดล้อมในชุมชน ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจเป็นปัญหาใหญ่ให้กับเด็กๆในอนาคตเพราะเด็กๆส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพ ด้วยเหตุผลดังกล่าว ทำให้คณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูผู้ปกครองได้ร่วมกันคิดว่าเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาให้กับชุมชนได้อย่างไร
ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารจึงได้นำความรู้และประสบการณ์ในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติตนของคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนอย่างชัดเจนให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนได้นำวิสัยทัศน์ที่กำหนดมาปรับใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านกองโคได้ร่วมกับชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองโดยการศึกษาค้นคว้าแต่ละครั้งมีครูเป็นผู้แนะนำโดยเฉพาะแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนโดยมีแหล่งเรียนรู้คือห้องสารสนเทศ ห้องพ่อพอเพียง ได้แก่กิจกรรมศึกษาพระราชประวัติรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชา สืบสานรักษาต่อยอด พระราชปณิธานรัชกาลที่ 10 เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยมีแหล่งการเรียนรู้ทั้งหมด 5 ฐานการเรียนรู้ ประกอบด้วย กิจกรรมการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องกล้วยที่ไม่กล้วย ได้แก่ กิจกรรมการเรียนรู้เรื่องส่วนประกอบของกล้วย วิธีการปลูก การขยายพันธุ์ คุณค่าทางโภชนาการ การนำไปประกอบอาหาร และการแปรรูป ได้รู้ถึงประโยชน์ความเป็นมา ความสำคัญ และการนำมาปฏิบัติใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไป กิจกรรมการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ที่ 2 เก็บออม ถนอมใช้ กำไรชีวิต ประกอบด้วย การรู้คุณค่าของเงินที่พ่อแม่หรือผู้ปกครองต้องทำงานเพื่อหารายได้ ร่วมรับรู้ รายได้ รายจ่ายของครอบครัว จดบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเอง รู้จักการออมเงิน และมีเป้าหมายการออมเงิน ตลอดจนรู้จักคิด รู้จักการเปรียบเทียบก่อนซื้อ และใช้จ่ายได้เหมาะสมตามอัตภาพ กิจกรรมการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ที่ 3 ฐาน Zero Waste School ได้แก่ กิจกรรมการคัดแยกขยะ การพัฒนาสิ่งแวดล้อม อาคารสถานที่ และห้องเรียน 5 ส เป็นฐานการเรียนรู้ที่ให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโรงเรียนปลอดขยะ การดำเนินการคัดแยกขยะที่ถูกวิธี และการบริหารจัดการขยะในโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ กิจกรรมการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ที่ 4 เพาะต้นกล้าในนาข้าว มีกิจกรรมการเรียนรู้ได้แก่ กว่าจะเป็นต้นข้าว ต้นข้าวของเรา เมล็ดมากคุณค่า การปลูกข้าว กิจกรรมการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ที่ 5 เลี้ยงปลาในบ่อดิน การเลี้ยงปลาในบ่อดินตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ กิจกรรมขั้นตอนการเลี้ยง การให้อาหาร การดูแล คุณค่าทางโภชนาการ การนำไปประกอบอาหาร และการจำหน่าย นักเรียนแต่ละคนจะได้เรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้อื่นๆ โดยการนำทีมของคุณครู จะพานักเรียนออกไปทัศนศึกษาในแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ห่างไกลออกไป นักเรียนของเราจะได้เรียนรู้ด้วยตนเอง แก้ปัญหาด้วยตนเอง จนเกิดความชำนาญ เกิดองค์ความรู้ที่ยั่งยืน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
ดิฉันได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนได้เรียนรู้เรื่องการประหยัดการอดออม ผู้เรียนสามารถที่จะปรับตัวเข้าสู่สังคมได้อย่างเป็นสุข และสามารถปรับตัวให้เป็นที่ยอมรับในการเปลี่ยนแปลงของสังคมได้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุข ความเจริญ ในการศึกษาต่อไปค่ะ
ข้าพเจ้าได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในครอบครัว โดยได้ปฏิบัติตนบนทางสายกลาง ยึดหลักในเรื่องความพอเพียงพอประมาณ พออยู่พอกิน พอใช้ ยึดความประหยัด ตัดทอนค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ลดความฟุ่มเฟือยในการดำรงชีวิต และในเรื่องการจัดการเรียนการสอนนะคะ ดิฉันได้ปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสำนึกที่ดีในการดำเนินชีวิตอยู่อย่างพอเพียง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
ดิฉันได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยปลูกฝังให้นักเรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ ใฝ่รู้ใฝ่เรียน รู้จักสร้างองค์ความรู้ และความคิดไปใช้ในการตัดสินใจ แก้ปัญหาและรู้จักพอเพียง สามารถปรับตัวเข้าสู่สังคมได้อย่างเป็นสุข มีความเจริญก้าวหน้าในการศึกษาต่อไป
กับผมได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการงานอาชีพ โดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ประหยัดอดออมใฝ่รู้ใฝ่เรียน อยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอย่างมีความสุข และปรับตัวยอมรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมได้ เน้นการลงมือปฏิบัติจริง มีการสืบต่อจนถึงการสร้างอาชีพในอนาคต
ดิฉันได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงไปประยุกต์ใช้ในการออม การออมเลยทำให้หนูคิดว่ารายจ่ายในแต่ละวันของหนูมีมากกว่ารายรับ จึงคิดว่าหนูควรตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เพื่อลดรายจ่ายในแต่ละวันค่ะ จากกิจกรรมน้ำยาล้างจานทำให้เราได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความเพียร ขยัน ประหยัด รู้จักแบ่งปัน มีความสามัคคี และมีมิตรภาพที่ดี การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นจากการทำงานค่ะ
ผมได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การปลูกผัก เลี้ยงปลา ทำให้ผมได้รู้จักการประหยัด อดออม รู้จักแบ่งปัน มีทักษะชีวิตที่ดี เป็นความรู้นำไปต่อยอดในอนาคตได้
ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ในเรื่องอาคารสถานที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนมีความสำเร็จที่เกิดจากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติจนประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ จากความร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษา ชุมชน และภาคีเครือข่าย ตลอดจนผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านกองโค ได้รับการยอมรับ ชื่นชม ในฐานะพลเมืองที่มีคุณภาพ ซึ่งหมายถึงความมีร่างกายและจิตใจดี คิดเป็น ทำเป็น แก้ไขปัญหาได้ ปฏิบัติตามบรรทัดฐาน และขนบธรรมเนียมประเพณีของสังคม มีคุณธรรมเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิตเพื่อการพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้ยั่งยืนสืบต่อไป
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ